บักพริกสิบหน่วย
พริกสิบหน่วย
โอ้ยเห็น
เป็นไดล่ะตา
ตานอนหลับอยู่
นอนรับมันใจแล้ว
รับแล้วบ่
ฉีดยาให้ก็เลยนอนหลับ
ฉีดยานอนหลับให้ พากันได้หลับได้นอนบ่ล่ะ
บ่ได้นอนแล้วกับมื้อนั้นกับเอาก็สอดแจ้งโพดพุ่นแหล้ว
บ่ได้นอนเฮ็ดหยังเล่นไพ่กินเหล้า
บ่ได้กินหยังนั่งบีบมือให้
<laughs>
กินบ่ได้ต้องนั่งสิด่าไปหั่น
โอ้ถือกินบ่ได้ ปิดปากไว้บ่เป็นบ่
สิว่าถือเป็นหยังคือปิดปาก สิว่าปิดปากหยังกินเหล้ามาเด้นี่
โอ้คันปิดปากก็สงสัย
สงสัย
ยากคักเนาะ เป็นได้หั่นเขาเจ้าบ่ส่งอุดรบ่
ดูอาการก่อน
เอาก็หันหน้ามาเว้านำข่อยนะแม่ล่ะจะมาหันหลังให้กันคือคนสร้างกัน
เขาวิจัยโรคอยู่
บ่
อืม
เขาเบิ่งอาการ
เขาเบิ่งอาการอยู่
คนเป็นอะไร
คือบ่ส่งอ่ะเขาเจ้าคือส่งยาก
จักเป็นอิหยัง
ยามบ่เพิ่นมันบ่เส้นเพิ่นบ่จังนี่นั่งเว้าจ้อยๆวานน่ะ
เพิ่นก็เว้าดีๆที่ข่อยย่างไปหาว่าหั่นเพิ่นก็เว้าดีๆ
อาบน้ำผู้เดียวหมู่บ้าน
อาบน้ำผู้เดียว
อื
ก็เพิ่นไปเพิ่นก็ลุกก็ย่างได้อยู่ธรรมดา
อย่างได้ได้สู้ไปอยู่
ได้บ่
เออ
นั่นพาไปขี้ไปเหี่ยวดิหั้นเฮ็ดจั่งใด
ไปขี้ไปเหี่ยวก็เอาเพิ่นไปก็นั่งไว้ก็ ออกมานั่นแหล้ว
นั่งไว้แล้วก็ออกมาบ่
เพิ่นยามเพิ่นย่างเพิ่นก็ขาอ่อนๆขาสั่นแล้ว
รับน้ำหนักเจ้าของบ่ได้บ่เพิ่นก็จ่อยลงคักเนาะ เพิ่นว่าจั่งใดหั้นเขาเจ้าอั่น
เขาบ่ให้ยายาซุมบ่ให้เขาคืนหมดนั่น
ยาเอ้าเอาคืนมาเฮ็ดหยัง
เอาคืนไปให้เขาห้องเภสัชพู้นแหม
เอาคืนมาเฮ็ดหยัง
เอาคืนมาเขาว่าเพิ่นแพ้ยาเนาะเขา
โอ้โอ้เขาเจ้าว่าเพิ่นแพ้ยาเขาเจ้าก็เลยเก็บยาไว้ท่าให้ผู้ใหม่ต่อไปจั่งซี้บ่ ยายน้อยคือว่าเพิ่นบอกเลข
ฮะ
เอ้า คือว่าเพิ่นบอกเลขบอกเบอร์
บอกตัวเพิ่นมักเลขเนาะถามเอาเพิ่นหยังบอกคักเพิ่นหยังตัว
บอกตัวใดบอกนะ
โลหักลงขึ้น
บอกว่าจั่งใดเพิ่นบอกว่าจั่งใด
ถามเอา สิบห้าแหม
สิบห้าตัวเดียวเอาสิบห้ายังคือออกดู๋แท้
เออสิบห้า จักแหล้ว
เอามื้อว่าเพิ่นลุกขึ้นมาเขียนให้เพิ่นเขียนให้ตัวใด
จักแหล้วสิบ่เขียนเลขนำบักโก้บ่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งกับหยัง
เออ ตัวเดียวนี่ล่ะ
ศูนย์หนึ่ง
อือ
ศูนย์หนึ่งตัวเดียว บ่ ยายน้อยคือว่าเพิ่นบอกสองแปด
สองแปดก็แม่น บอก เบิดคลินิกนี่ไปแล้วจั่งสิมาหาโรงบาลนี่
ไปเบิดซุคลินิกแล้วเขาว่าจั่งใดหั้นคลินิก
ไปหมดแล้ว บ่เป็นหยัง หมอจักรีมื้อเดียวหมดเจ็ดพัน
หมอจักกี้ว่าเป็นอิหยังคือสิเอาหลายแท้
ตรวจหมดบ่หลายปานใดเอกซเรย์อัลตราซาวด์ตรวจขี้ตรวจเยี่ยวตรวจเลือดวัดคลื่นหัวใจ บ่เป็นหยัง
คันบ่มีแนวเป็นมันคือสิอั่น
บัดนี้มารู้จักอยู่โรงบาลนี่กระดูกทับเส้นสันหลังเลา
บ่
เออเท่านั้น
ได้แต่แซ่บอยู่
ถามเอาไปหยัง
มันเป็นบ่เป็นเบาหวานเบาหยังเพิ่นคือจ่อยแท้วะ
บ่กินข้าวบ่จ่อยจั่งใดเตี้ย
แล้วก็แซ่บเศร้าจิ
บ่
บ่กินข้าวสิได้สองเดือนแล้วบ่จ่อยจั่งใดคน เอาแต่ว่าอาทิตย์นี้อาทิตย์คืนหลังว่าหั้นกินอยู่ ไปซื้อเบียร์มากินนะ
เนี่ยเอามาเงินมา
อยากไหมผู้ละถุงเนาะ
ได้เลขตัวใดบัด
สองแปดเนาะเพิ่นบอก
ตุท่อนบอกสองแปดบ่
ซื้อบ้านเลขที่ลุง
บ้านเลขที่เจ้าบอกสองแปด
สองแปดสองพร้อม
สองแปดสอง
เออ
ข่อยไปอั่นข่อยไปจุดธูปอยู่วังนาคีได้สองเก้าสอง
สองแปดสองบ้านเลขที่อยู่เรือนอยู่เรือนแหม
เป็นหยังคือซื้ออยู่เรือนมีอิหยังอยู่เรือนคือสิได้ไปซื้อบ้านเลขที่ฝันเกี่ยวบ่
เกี่ยว
ฝันว่าจั่งใดเว้าสู่ฟังโลดน่ะ
จักจักฝันว่าจั่งใดคือจั่งมีคนมาหลายหลายอยู่เรือนอยู่หน้าบ้าน
ฝันว่าเป็นงานอยู่เรือน
บ่ได้เป็นงานเป็นนี่ดอกแต่ว่ามีคนเป็นจั่งใดล่ะเป็นคือสิได้โชค
เป็นคือสิได้โชค
เออ
โอ้โอ้เอาเอาเป็นว่าเป็นคือสิได้โชคก็เลยว่ามันสิออกบ้านเลขที่
เออ
สองแปดข้อยไปจุดธูปไอ้อ้อนเขาเจ้าจุดไว้อยู่อั่นอั่นอยู่อั่นเกาะนาคีนั่นได้สองเก้าสองแต่ว่าอั่นข้อยไปสั่นเซียมซีน่ะได้สองสองสั่นเซียมซีสองเที่ยได้สองสองกับสองห้าปีกายอีแม่ไปแม่นบ่ปีกายอีแม่ไปสั่นได้สองสามเลขออกสองสองสามทางล่างออกสามสอง
เพราะว่าหมาขี่รถอยู่นั่นน่ะอยู่เรือน
หมาเออหมา
ห้าสองสองสามนั่นแหล้ว
อันอีแม่ว่า เออรถชิดน้อยว่าซั่นสองสามว่าซั่นอัน
สามตัวตรงตรง
เออสองสองสามก็เลยว่าอั่นปีนี้อั่นอีแม่เพิ่นยากเพิ่นบ่ได้ไปมื้อก่อนนี่ข้อยเลยไปเขาเจ้าจุดธูปไว้ที่แรกข้อยว่าสิไปจุดแม่นบ่เขาเจ้าเลยจุดไว้เป็นเลขสองเก้าสองทางใต้ข้อยเลยไปเสี่ยงเซียมซีได้สองสองข้อยสิซื้อมาจั่งใดข้อยก็สิซื้อสองสองสองแปดบัดทีนี้ข้อยสิเว้าให้ฟัง
ที่ทางตาเพิ่นอยู่นี่
เขา เขาเจ้าถูกมาเขาเจ้าถูกมาห้างวดแล้วงวดว่างหั้นเพิ่นแฮ่งว่าให้สี่กับศูนย์ให้สี่ซื่อซื่อศูนย์มาเพิ่นแฮ่งเว้าคักบัดงวดนี้เลาให้แล้วงวดนี้เลาให้เจ็ดแปดสองกับแปดห้าสองกับห้าตัวเดียวกันเพิ่นก็เลยเพิ่นก็เลยลัดแปดห้าไว้ซื่อซื่อเลาว่าเดะนี่เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้เบิดแล้ว
อืมแม่นแม่น บ่มีบ่มีหาเบิ่งเบิดแล้ว
บ่มี
สองแปดแปดสอง
สองสองกับสองห้าเขาเจ้าก็ว่าเลขอั่นรถอั่นนั่น
เออ
เพิ่นนั่นเสด็จก็ก็ก็บ่มีคือกัน
บ่มีบ่มี
คุณนายเลาหาซื้อเลาเอามาให้ข้อยเบิ่งเลาซื้อเต็มโทรศัพท์เลาโทรซื้อโทรสั่ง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 
มี
ไอ้เจ็ด
ไปหลายหลายบ่มี
เลขเจ็ดสองแปดกับแปดห้าเลาว่าแปดกับเลาที่จริงน่ะเลาว่าสองแปดตัวเดียวพอ